สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมเกี่ยวกับการเจาะบาดาลเกี่ยวกับการติดตั้งระบบน้ำโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้มาอยู่กันที่อำเภอมวกเหล็กนะครับผมวันนี้มาเที่ยวมวกเหล็กอ่ะข้างน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนี่เลยครับผมวันนี้ ก็ช่วงนี้ก็ตามติดกับโซล่าเซลล์ครับผมรถเจาะน้ำก็ปล่อยมือได้แล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยมือให้ลูกน้องเลยครับผมเพราะว่า ตามเยอะๆเหนื่อยมากครับผมตามรถเจาะอ่ะก็ไม่ได้มีโอกาส อ่าค่อยได้ลงวิดีโอเกี่ยวกับโซล่าเซลล์ให้ดูสักเท่าไหร่ อ่าหลังจากนี้ก็น่าจะได้ถ่ายแต่โซล่าเซลล์แล้วครับผมทุกวันนี้อ่ะวันนี้พามาชมครับผม ติดตั้งโซล่าเซลล์ดูดอ่าปั๊มน้ำบาดาลครับผมบ่อนี้เป็นบ่อเจาะใหม่นะครับผม เป็นบ่อเจาะใหม่เจาะเสร็จใหม่ๆเมื่อวานนี้เลยนะผมเจ้าของก็ได้ติดต่อทางทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ให้มาติดโซล่าเซลล์ให้ก็บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับผมนี่ กลางทุ่งกลางโคกกลางป่าเลยนะครับผมเนี่ย ก็ไม่มีบ้านคนแล้วครับผมห่างมาก ครับผมเอาหลายๆคนคงจะถามอีกว่า เอาแล้วติดไกลๆแบบนี้มันจะหายไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะครับผมถ้าเขาขโมยก็หายถ้าเขาไม่ขโมยมันก็อยู่นะครับผม ครับผมตรงนี้แกก็เจาะบาดาลไปนี่สี่สิบกว่าเมตรก็คือยี่สิบกว่าวานั่นเองนะผมท่อหกนิ้ว ตัวนี้ผมจะลงเป็นแผงโมโนนะครับผม half cell หกแผ่น ปั๊มเนี่ยเป็นสองแรงท่อออกสองนิ้วนะครับผมอนาคตภายภาคหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโคกหนองนานะครับผมตัวแกจะขุดเป็นโคกหนองนา อ่าบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมตามที่เจ้าของได้ส่งคลิปไปดูถือว่าน้ำดีมากนะครับผม ถือว่าน้ำเยอะครับผมอันนี้ใช้ตัวสองแรงหกแผ่นอ่าวันนี้ ครับผมวันนี้มาฝากถึงสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เจาะบาดาลใหม่ๆนะครับผมที่อยากจะติดตั้งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมอันดับแรก ครับผมในการติดตั้งโซล่าเซลล์เราจะต้องรู้อะไรมั่งนะครับผมอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าบ่อบาดาลเราเนี่ยเจาะท่อกี่นิ้วนะครับผมลึกกี่เมตรน้ำมากน้ำน้อยขนาดไหนนะครับผมแล้วทำไมเราถึงจะรู้ว่าน้ำเยอะไม่เยอะนะครับผมเราก็ต้องถามจากคนเจาะ ดูข้อมูลจากคนเจาะนะครับผมถามข้อมูลเขาว่าน้ำเราจะได้ ขนาดท่อหนึ่งนิ้วหรือนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วหรือสามนิ้วนะครับผมแล้วลึกกี่เมตรนะครับผมอันดับแรกนะครับผมหลักๆที่เราจะต้องถามจากคนเจาะนะครับผม อ่าอย่างบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมเจ้าของแกก็ได้ทำการขุดไว้รอนะครับผมผมก็มาติดตั้งเฉพาะโซล่าเซลล์นะครับผม อ่าหลายๆคนโทรมาสอบถามผมเยอะเลยว่าอ่าคิวการเจาะว่างไหมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมว่าคิวการเจาะของผมเนี่ยยาวมากนะครับผมไม่สามารถรับงานเจาะได้แล้วนะครับผมเพราะว่ารับเป็นร้อยคิวสองร้อยคิวเจาะไม่ทันนะครับผมก็แต่ถ้าเจาะแล้วให้ไปติดตั้งโซล่าเซลล์แบบนี้ได้นะครับผมไม่มีปัญหาครับผมทีมงานเยอะนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะครับผมแล้วก็เสร็จจากตรงนี้เสร็จก็จะไปต่อที่ปากช่อง อ่าปากช่องนี้ก็รอชม หอยโข่งสี่นิ้วนะครับผมท่อออกสี่นิ้วดูดสี่นิ้วนะครับผมดูดน้ำสระ นี่วันนี้ก็จะเหมือนเดิมครับผมถ้าเห็นผมช่วงนี้ก็จะเห็นทีมงานน้องบูมโซล่าเซลล์นะครับผมทีมงานช่างช่างบูมนะครับผมนี่ มือซ้ายมือขวาครับผมนี่ครับเพิ่งออกจากคุกมาใหม่ๆครับผมก็จะมีสามนี่เป็นทีมงานของช่างเขาครับผมยกให้เป็นหัวหน้างาน วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมการทำงานก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเจาะบาดาลหรือการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับผมหนึ่งข้อหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกตลอดนะครับผม ให้ดูช่างดีๆหน่อยนะครับผมคุยให้ขาดคุยให้ละเอียดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งโซล่าเซลล์หรือว่าการเจาะบาดาลนะครับผมอย่างโซล่าเซลล์ก็เลือกซื้อตรงที่ดูดีมีมาตรฐานหน่อยนะครับผมเวลามันมีปัญหานะครับผมมันจะได้ขอเปลี่ยนตัวเขาได้นะครับผมขอคำปรึกษาเขาได้นะครับผม อย่างของผมอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยผมรับประกันสองปีนะผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมผมว่าผมซ่อมไม่เป็นอยู่แล้วนะครับผม หรือว่าการเจาะบาดาลนะครับผม เจาะอ่าต้องต้องคุยละเอียดนะครับผมว่าจะเจาะลึกกี่เมตรกี่วาเจอน้ำน้อยขนาดไหนถึงจะเอากันเอากระตังกันนะครับผมไม่ใช่ว่า เจาะเห็นน้ำฝอยๆแล้วก็เอากระตังกันแล้วก็ไปนะครับผมตามไปติดโซล่าเซลล์ก็ไม่มีน้ำผมเยอะแยะนะครับผมทั้งประเทศไทยเนี่ย ดูให้ดีนะครับผมไม่ต้องให้ออกชื่อนะครับผมว่าใคร ขอแค่ว่าอ่าผมฝากเตือนแค่นี้ก็พอนะครับผมไม่ต้องให้ออกชื่อ ครับผมก็ดูให้ดีนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมดูให้ดี อย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะลงตั้งขึ้นโครงให้เบ็ดเสร็จเลยครับผมเอาหลายๆคนคงอยากรู้ราคาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยบอกราคาคลิปหลังดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเสร็จเดี๋ยวลงปั๊มลงอะไรตั้งโครงสร้างตั้งอะไรเสร็จเดี๋ยวจะบอกราคานะครับผมเพราะว่าหลายๆคนโทรมาสอบถามราคาเยอะนะครับผม อ่าสำหรับคนไหนดูก็ดูนะเพราะว่าผมจะบอกราคาทุกคลิปนะครับผมดูให้จบ รับรองว่ารู้ราคาแน่นอนนะผมถ้าดูทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมบอกราคาทุกคลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจาะบาดาลนะครับผมหรือติดตั้งโซล่าเซลล์บอกทุกราคานะครับผมสวัสดีครับผม